ซึ่งเราคิดว่ามันเป็นเกาะเกาะร้างอ่ะเออ
เออ
ก็เลยแบบขี้ขี้ตรงเนี้ยแล้วมองหน้าหาดแบบริมทะเลอะแบบขี้รั่วแบบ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 สักพักแม่งมีเรือ มา
สิ่งหนึ่งที่เพื่อนฝูงเธอบอกว่าเธอเป็นคนรักความสะอาดแบบจนถึงขั้นแบบ โอ ซี ดี เป็น
ประมาณหนึ่งนี่แล้วนิสัยนี่ขี้เสือกนะ
เหรอ เออเออ
ตอนนั้นไปญี่ปุ่นสมัยนั้นแบบว่าสมัยสมัยก่อนที่แบบว่ามันมีไอ้ไอ้ที่อุ่นตูดอ่ะแล้วตอนนั้นอะบ้าน
เออเออ
เออแรกๆเลยเออ
เรายังไม่มีเออแบบไปแรกๆแบบสิบสิบกว่าปีที่แล้วอ่ะแล้วมันมีรูปอะไรนะรูปผู้หญิงรูปตูด
อ่ะ
อ่
นู่นนั่นนี่
ใดๆปุ๊บ
า
ใดๆแล้วจำได้ว่าโอ้โหแบบบ้านนอกมากเลยอ่ะไม่เคยเห็นเลยอย่างเงี้ยเอ้
เออ
เออ
ยทำไมมันอุ่นๆแล้วก็ลองกดกดดูใช่ไหม
เออ
จำได้ว่าตอนนั้นกดรูปรูปผู้หญิงเออเพราะเรามาฉี่เนาะเราก็ต้องเป็นรูปผู้หญิงแน่ๆ
เออเออ เออเออ
เออ
เลยฉี่ปุ๊บ ขี้เสือกอีกแล้วอยากรู้เครื่องมันกลไกการทำงาน
เออเออ
เออ
เป็นยังไง แล้วก็ก้มลงดูระหว่างที่หัวเนี่ยมันกำลังออกมา
เออเออเออ
อี ด เห็นละเป็นหัวลักษณะอย่างเงี้ยแต่ว่าเอ๊ะ
เออ
ทำไมมันมีก้อนเหลืองๆวะ
ว้าย
แล้วพอมันเลื่อนออกมาปุ๊บไม่ทันจะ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 คิดอะไรต่อเอาที่ความคิดอะไรน้ำ
สิ้นความคิดเราเท่านั้นแหละ
นะ
พุ่งเข้าตา กูไม่น่าเสือกเลย สุดๆแล้วอะ
ตอนไปหัวหินนะตอนไปหัวหินใช่ป่ะไปนั่งริมลำธารมันจะมีลำธารจุดหนึ่งมันแบบ
เออ
unseen แล้วน้ำมันจะตกมาจากฝายอะไรเงี้ยถูก
เออ
เออ
บรรยากาศดีมากอะไรเงี้ยไอเราอ่ะไม่กล้าไปขี้แบบตรงริมตลิ่งเพราะว่ามันจะทิ้ง
เออ
มันจะทิ้งร่องรอยเพื่อนก็บอกว่าไปไปขี้ในน้ำป่ะแต่ว่าไปไปท้ายน้ำหน่อยอะไร
ร่องรอยอืม
เออ
เงี้ยแต่พอไปถึงจริงอ่ะธรรมชาติคนอ่ะถ้ามันไปแบบก้นเราอ่ะมันหย่อนลงไปในน้ำอ่ะมันไม่ออก
เออ
ในเรื่องของแรงดันมันจะ
อ๋อเห
เออ
มีแรงดันกลับมา
รออ๋อมัน
เออ
เพื่อนก็บอกว่ามึงเอาหินนะต่อ
กลับสู่
เอา มึงเอาหินนะต่อแล้วเข้าไปเหยียบบนหินแล้วให้ก้นเรามันเพเยอะขึ้นมาเหนือ
เออ เออ
เออเออ
น้ำเออ
เออ
เออฉลาดฉลาด
นี่ก็ใช่นี่ก็
มันต้องถูกสรีระนิดนึง
ใช่ช่วงที่เราเป็นกับปุ๊บอย่างเงี้ย ลื่นเนี่ยเปี้ยเนี่ย ทั้งตัวเลยครับ หินเคลื่อนดิ
เพราะหินมันไม่ได้แบบว่าเป็นเรียบไง
ใช่
มันเป็นบ่อยบ่อยบ่อย
มันต้องต้องมาต่อ
เราเลอะตัวมะ
ต้องมาต่ออย่างเงี้ยมันมันมันแต่น้ำมันแรงมันไปอย่างเงี้ย
เออ
อุ้ยนึกนึกออกเรื่องนึงไม่เคยเล่าที่ไหนด้วย
หลังเปียก อุ้ยอุ้ยเออเออเดี๋ยวมันต้องมามันต้องมาหลอก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ตอนช่วงโควิดอ่ะก็คือไปอยู่ภูเก็ตตอนนั้นอยู่สามเดือนมึงแล้วก็เช่าบ้านตรงที่ติดกับทะเลแล้วทุกวันก็ชอบไอ้ขี่เรือคายักแล้วมีอยู่วันนึงขี่พายออกมา
เออ
ปวดขี้อ่ะ ปวดขี้ไม่ไหวแล้วอ่ะแล้วมันมันไม่มีฝั่งมันไม่มีอะไรเลยอ่ะมันแบบพายไปที่เกาะเกาะหนึ่งอ่ะ
เออ
ซึ่งเราคิดว่ามันเป็นเกาะเกาะร้างอ่ะเออก็เลยแบบขี้ขี้ตรงเนี้ยแล้วมองหน้าหาดแบบริมทะเลอ่ะแบบขี้รั่วแบบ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 สักพักแม่งมีเรือ
เออ
มา แล้วคนทั้งเรือมองเรา เราแบบว่า ไม่เคยเล่าที่ไหนเลยอ่ะ
ว่าป่ะไฟเรือสว่างว่าป่ะ
ทุกคนก็มีคนบนเรือก็ bye bye อะไรอย่างเงี้ย แต่เราอะขี้อยู่อ่ะ ความภูเก็ตอ่ะ
โอ้โห นี่เพื่อน
อืม
เพื่อนไปชะอำกัน
เออ
ไปชะอำกันก็แบบก็นั่งก็นั่งกินนู่นกินนี่
พวกมึงประมูลเรื่องกันอยู่เลยเนี่ย
มันมีมันมามันอะไรก็นั่งกินนั่งกินแล้วมึงกินไปกินมาปวดฉี่
เออเออ เออ
อืม
คันจะเดินไปห้องน้ำห้าบาทก็แบบไม่เอามันไกลไม่ไหวแล้ว
เออ
ก็เลยแบบอยู่ดีก็มีไอ้กองที่เรานั่งนั่งทับกันเนี่ยไอ้กล่องเหมือนกล่องขนมอ่ะใหญ่ๆอ่ะอ่ะอ่ะมีไปมึงเดินไปกับกูนะเดินมึงเดินไปกูนะเดี๋ยวมึงกางกล่องเอาไว้เดี๋ยวกูจะเยี่ยวในกล่องเนี่ยมึงก็บังเอาไว้เนี่ยเดี๋ยวกูจะเยี่ยวเป็นห้องน้ำตรงนี้เล็กๆอ่ะอีเพื่อนก็บัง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 ไม่มีใครเลยมองมืดไม่มีใครเลยเพื่อนก็ฉี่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 เงียบเงียบเงียบอีเพื่อนก็นั่งเงียบมองออกไปทะเลอีเนี่ยก็นั่งถือกล่องแล้วมองไปอีกฝั่งหนึ่ง
เออ เออ
มีผู้ชายประมาณแปดคนน่ะนั่งมืดๆนั่งแบบนั่งอยู่เหมือนนั่งนั่งลอยๆนั่งลอยๆแล้วมองมาที่เพื่อนเงี้ย
เป็นผู้ชมเหรอคุณผู้ชมสวัสดีคุณผู้ชม
สวัสดีคุณผู้ชม
โอ้